เอานะครับ สวัสดีครับผมกับพวกผม newzkung กับการรีวิวเกม Shadow Ghost part ที่สามครับ วันนี้ก็เราก็จะมาเล่น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นความลับของเกมเป็นเป็นเป็นสูตรพิเศษของเกมนี้นะครับ ก็คือตั้งชื่อตัวละครแบบพิเศษนะครับ ก็ จากเกมน่ากลัวกลายเป็นเกมแบบหวานแหววโรงเรียน โรงเรียนที่สวยงามมีดอกซากุระเบ่งบาน เอ่อ <laughs> อาจจะ เงือบอ่ะเงือบ โอเคครับก็ normal ไปก่อนนะครับเดี๋ยวเหมือนเดิม ตัวละครของคุณมีชื่อว่าอะไรนี่เอาตั้งตั้งตั้งชื่อว่า red นะครับ ก็ ลบไงวะ โอเค กด X ลบนะครับ กด อะไรวะ อ่า โอเค red ตัวเล็กปะใช่ปะ E D ใช่ปะ <laughs> ใช่ปะ ใช่ปะวะ อันไหนฮีโร่ตัวใหญ่ปะตัวเล็กวะ เฮ้ย ลืม <laughs> ลืมอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เดี๋ยว อ่า red อะ red จากเมืองมาสลานครับ เราจะไปจับโปเกมอนกัน ลุย ใช่ปะวะ พิมพ์ถูกปะวะ ที่โรงเรียนของเราตอนกลางคืน มีคนพบเห็นบางสิ่งบางอย่าง บ้างก็ว่าเป็นผีหรือเป็นเงา แต่อะไรมันคืออะไรกันแน่นะ พิสูจน์กันดีกว่า เราจะไปสำรวจที่นี่กัน น่าใช่นะ นะนะ red ฉันบอกนายแล้วไงว่าไม่ต้องกลัว jaian กลัว อ่าฮะ เหมือนเดิม นี่คือ pattern เดิมๆ แต่เราจะได้เล่นเป็น red แทนที่จะเล่นเป็นฮีโร่นะครับ หรือว่าเป็นอีดอกนั่นเอง ประตูมันล็อกได้ไงฉันคิดว่าพวกเราพวกเรามาช่วยกันหาทางออกดีกว่านี่ไง ชื่อตัวละครเป็นฮีโร่แล้ว ก็คือตัวละครนั้นก็ชื่อเดิมก็คือนั่นก็แสดงว่าเราเป็นเป็น red แล้วใช่ไหมใช่ปะ หืม หืมเดี๋ยวนะ ฉันตั้งชื่อว่า red ดิทำไมการกลายเป็นฮีโร่ได้อะ หรือมันต้องเป็นฮีโร่ก่อนเหรอประตูมันล็อกอะ ออกที่นี่ดีกว่า อ๋อสงสัยต้อง ต้องไปแยกกันก่อนใช่ไหม ใช่ปะเพราะยังไงตรงนี้มันก็รวมกันอยู่แล้วนะ ใช่ปะนั่นอุ้ยบรื้อบรื้ บรื้อบรื้อ เมื่อกี้ผู้นายเห็นอย่างที่ฉันเห็นหรือเปล่า นี่มันห้องอะไรเนี่ย ห้องเก็บของไม่ใช่เหรอ ใครจะลองกล้าเข้าไปดูบ้างอะ ผีไม่มีจริงหรอกนะฉันเข้าไปเองฉันเข้าไปดูเอง <laughs> อีดอกฮีโร่ เปลี่ยนชื่อเมื่อไหร่อ่ะเสียงอะไรนะ What the โอ้ย ยาลาไนกา เราจะเปลี่ยนเพลงตามที่ตามที่ผู้ชม request แล้วนะครับ อาจจะเมื่อกี้มันคืออะไรกันน่ะรู้ว่าจะมีผีอยู่ในโรงเรียนนี้จริงๆอ่ะ เรื่องนั้นช่างมันเถอะนะ เราจะหนีจากที่นี่ไปแล้วเอ้ยเราหนีจากมาจนถึงที่ถึงนี่แล้วมันคงไม่มันคงตามมาไม่ทันแล้วล่ะ ออกไปตามหาทุกคนให้ครบดีกว่านะจะได้รีบออกจากที่นี่โอเคเราเล่นเป็น red นะครับ red จากเมืองมาซาร่าครับเราจะมาจับโปเกมอนกัน ก็แต่ catch 'em all <laughs> จริงๆนะ part นี้น่าจะเล่นเป็นตัวอื่นนะแล้วก็ให้ให้ตัวนี้ตั้งเป็นเพลงก็จะ catch 'em all แต่ก็ไม่ทันละช่างมันโอเค เราก็ลุยกับ red ดีกว่าไปไหนดีวะ red นี่เจอตัวอักษรตัวอะไรวะ มีอะไรซ่อนอยู่ด้วยอ่ะหยิบมันออกมาไหมออกมาพบ item กุญแจห้องพัสดุสิ่งพิมพ์ กุญแจเหมือนเดิมนะครับ ก็ตอนนี้เราก็ จะได้ไปดูห้องใหม่ๆที่มันล็อกอยู่นะครับ เกมนี้แปลกดีแฮะ <laughs> คือว่าคนไอห้องที่เหลือที่ที่มันล็อกอยู่ก็คือต้องใช้คนอื่นเล่นใช่ไหม ฉันยังไม่อยากเข้าไปอ่ะมีงี้ด้วยเหรอ ประตูมันล็อกอ่ะไม่อยากไม่อยากเข้าไปด้วยอ่ะห้องน้ำตรงนั้นอ่ะใช่ปะ ประตูมันล็อกอ่ะตรงนี้มีทางไปด้วยจำได้ ห้องนี้เปิดปะประตูมันล็อกอ่ะ <laughs> ไปไหนล่ะ ฉันจับโปเกมอนน่ะได้ปะ ขึ้นข้างบนได้ด้วยโอเคชั้นสามปะ ประตูมันล็อกอ่ะ โอเคห้องนี้มีตู้อยู่โอ้นั่นโอเคเก็บ item ได้ปะ อ้าว <laughs> red ผลักไม่ได้แล้วอ่ะ red กระจอกมากเลยอ่ะ เก็บไม่ได้อ่ะแต่ไม่มี skill ผลักเลยไงจ๊ะต้องไป up skill ก่อนใช่ไหมเหมือนกับในโปเกมอนอ่ะที่ต้องมี ต้องมีโปเกมอนก่อนใช่ต้องมีต้องมีโปเกมอนก่อนถึงจะ up skill ตัดต้นไม้ skill บินอะไรอย่างงี้ได้ ใช่ปะ ทุย โอเคช่างมันนะครับก็ อ่ะเลจ๋า ไปไหนดีอะชั้นบนสุดใช่ไหม แล้วห้องพัสดุคือห้องไหนเนี่ย ฉันจะรู้ได้ไง ประตูมันล็อกอะ ข้างบันไดชั้นสองเลิศเดี๋ยวต้องลงไปแล้วไหม ลืมไปแล้วดูดูข้อมูลได้โอเคลงไปใหม่นะครับ นะ โอเค ชั้นสองชั้นไหนวะ อันนี้ชั้นไหนชั้นสามปะนี่สองปะข้างข้างห้องไหนนะเดี๋ยวไอ้ใหม่ดิ ข้างบันไดชั้นสองเดี๋ยว save ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวตายทำไง เอ่อโอเค ข้างบันไดชั้นสองห้องนี้นี่นะ อยู่ข้างบันไดชั้นสองชั้นสองชั้นไหนวะลงไปอีกปะ อ๋อชั้นนี้อ่ะฮะข้างบันไดบันไดห้องนี้ปะ ใช่ปะ ใช้กุญแจห้องพัสดุสิ่งพิมพ์โอเค กดแซดเพื่อนั่งเก้าอี้ เอาเอา นี่ก็อ๋อเล่นใหม่ <laughs> อ๋อโอเคเล่นไปจุดจุดนั้นบ้าจุดที่มันที่มันมีอะไรอยู่บนพื้นเนี่ยเครื่องปริ้นเหรอจ้ามีเครื่องมีเครื่องแฟกซ์เครื่องปริ้นด้วยอ่ะ แล้วกล่องซองมันดูแปลกๆนะเนี่ย อาจจะ โอเคโอ้ ลงไปมีอะไรหรือเปล่า กล้าโดดไปไหมเนี่ยไม่กล้าเท่าไหร่กระโดดอ่า ห้องน้ำหญิงห้องน้ำหญิงนี่นา jany เรามาเรามาทำอะไรด้วยกันดีไหมทุย jany อยู่ข้างบนไม่ใช่ พก item ดอกไม้แล้วนะว่าเดี๋ยวไม่มีดอกมีดอกไม้ด้วยกุญแจห้องแน่แนว อ่าฮะ save item ชั้นสี่ตรงกับห้องพักครูวิชาคณิตศาสตร์ มันคือห้องไหนเนี่ย เก้าอี้ตกลงมาข้างล่างผลักได้ปะ skill ผลักของ red นี่สุดยอดเป็นเบอร์ใช้ได้เฉพาะบางห้อง เลิศเวอร์ ปลดล็อกประตูโอ้วัตนั่นอะไรพก item อักษรดี อันนี้คือ Shadow ตัวอักษรดีของของ red นี่นา ดีวัสคูใช่ไหมทุยไม่ใช่แล้ว คนละเกมแล้วโอเคช่างมันไปต่อเบย แล้วเราต้องไปไหนตรงนี้มีทางลับปะไม่มีใช่ไหมแล้วเพื่อนอยู่ไหนเอ่ย อ๋อเข้าได้ปะห้องล่างอยากใส่รหัสดูอะห้องเนี้ย เข้าไม่ได้ใส่รหัสไม่ได้โอเค มันก็คงตั้งให้ให้ไม่ได้แหละเพราะว่าห้องนี้มี jany อยู่เราต้องไม่เจอ jany ใช่ปะ เราไม่เจอเดี๋ยวนะชั้นสี่ ชั้นสี่ใช่ปะสอนดีพบในห้องน้ำ ตรงห้องคณิตศาสตร์ อืม แล้วห้องคณิตศาสตร์ห้องไหนวะ <laughs> ฉันก็ยังไม่รู้เลย ตู้มันล็อกอ่ะ ใช้กุญแจห้องแน่แนวอ่ะฮะ ห้องแน่แนวทำไมมีห้องแค่นี้อ่ะ โอ้โอ้เจอเฉยเลย พก item กุญแจห้อง sound lab กุญแจเยอะจุงเบย แล้วแล้วเมื่อไหร่ผีจะมาฉันจะรอยาดายาดายาดานาฬิกาอยู่เนี่ย sound lab อยู่ชั้นสี่ข้างๆห้องแน่แนวฝั่งอ๋อทางซ้ายนี่ใช่ป่ะไหนห้องนี้มีอะไรป่ะเนี่ย ทำไมทำไม เออ Shadow Ghost ไม่มาเลย ยาไนก้าคุงอ่ะอยู่ไหน <laughs> ตั้งชื่อเธอว่ายาไนนักยาไนก้าคุงนะจ๊ะใช้กุญแจห้อง sound lab เอ้า เละ jany อยู่นี่ได้ไงอ่ะเลสฉันดีใจจังเลยฉันใจจริงๆเลยที่ได้เจอนายอีกอยู่ในนี้คนเดียวมันเหงามากเลยอ่ะ jany แล้วคนอื่นไปไหนหมดล่ะ ก็ออกกระจายกันไปทั่วอาคารนั่นแหละ นะ นี่เลสไปห้องน้ำกับเพื่อนอืม โอ้ โอ้ jany ชวนด้วยอ่ะ เออแค่ไปส่งนะเพราะจะส่งแล้วก็จะจับ <laughs> ไม่ใช่ อืม อ่ะไปตอนนี้เราเริ่มปาร์ตี้ใช่ไหมโอเค ห้องน้ำชั้นไหนอ่ะมีสองชั้นอ่ะมีมีตรงตรงนี้อ่ะตรงทางซ้ายล่างชั้นชั้นสามปะ กับ เอ้าเอาตรง โดนมันเข้าไปอยู่ห้องนี้ชั้นนี้ใช่ไหมฉันรอฉันรอฉันรอตรงนี้นะ จ้า อ๋อที่ เห็น jany อยู่ในนี้ปะ เลด ไหนปลอดภัยดูดีอ๋อนี่ข้างบนที่ที่ที่อีดอกเจอกับตัวปลอมข้างบนนี่นะ เลด เลด นั่นไง ฮีโร่นายกำลังคุยกับใครเนี่ยฉันอยู่ตรงนี้นะ ถ้าเลดอยู่นี่ก็แสดงว่า ไอ้กายาลาไนไอ้กายาลาไนไนสั้นๆอีกแล้วอ่ะ อยู่ในนี้มันคงตามมาไม่ทันแล้วล่ะ เจ้าเงาบ้านั่นอ่ะมันแปลงร่างเป็นฉันได้ด้วยซะได้ เมื่อกี้ฉันเจอ jany ด้วย เดี๋ยวฉันต้องออกไปเตือน jany ให้ให้ระวัง อีดอก นายก็คนนายคอยระวังตัวด้วยแล้วกันนะ อ่ะนะ <laughs> ทำอะไรนะอีดอก ฉันว่าด้านบนนี้ต้องมีอะไรอยู่ซ่อนอยู่แน่ๆเลยอ่ะ <laughs> อีดอกเอ้ย อีดอกเอ้ย เกมมันจะเอาหาเนี่ย อ่าอีเออฉัน เออ แจน อ้าวเลสมาดูอะไรนี่สิ Shadow อ้าวพวกนาย อีดอก jany พวกนายมาพอดีมันพอดีเลยอะทำไมทำไม ทำไมเออ เอออีดอกเจอ jany เร็วจังเลย เรามาดูนี่สิ <laughs> ผิดเสียงผิดเสียง นี่คืออักษรแปลกๆที่ฉันเก็บได้ ฉันก็เหมือนกันอ่ะ ของฉันก็มีนะ แต่ว่าฉันเจอเหมือนในตัวเลยล่ะ ผัวผัว ผัวเยอะจุงเบยมึง มีเส้นมีเส้นทางลับอยู่ในโรงเรียนเราด้วยอ่ะ นี่เข้าไปดูกันเถอะนะ ป่ะ พวกนายจะเข้าไปดูจริงๆเหรอ จริงๆสิถึงขั้นนี้แล้วจะถอยกลับได้ไงกันอ่ะ อ้าว อ้าว what the อ้าววาร์ปมาตรงนี้เฉยเลยอ่ะ แควน อ้าวพวกเธอมาทำอะไรที่นี่เหรอจ๊ะ ยังซ้อมละครกันอยู่เลย นั่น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  อ๋อนี่รุ่นพี่ชั้นมชั้นมสี่นี่เอง แต่ชุดมันผีมากเลยใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวฮาโลวีนปีนี้พวกเราจะต้องได้รางวัลอีกแน่นอนค่ะ อาจะจบแค่นี้เหรอจ๊ะโอเคนี่ก็ story ของ red ใช่ไหมล่ะ นะ สิบนาทีเองอะ มองเหมือนมองนอกท้องนอกโรงเรียนสุดท้ายเรื่องในวันนี้มันก็แค่การแสดงของนักเรียนเองเหรอเนี่ย น่าเบื่อจริงๆเลยน่าจะมีเรื่องสนุกสนุกให้ทำบ้างอีกเนาะ ฉันว่ามันไม่มีผีก็ดีกว่านี้ก็ก็ยังดีกว่าอีกนะ ยังก็ช่างเหมือนเดิม pattern เดิมจ้ะ โอเค story ของ red ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู story ของ jany กับ jaian กันต่อเลยดีกว่านะ เพราะว่ามันแค่สิบเอ็ดนาทีเองตอนนี้ณจุดจุดนี้นะคะสั้นมาก เดี๋ยว stop เลยแล้วกันนะครับเพราะคิดว่ามัน pattern เดิมๆแหละจ๊ะ นะหยุด เอาละเรามาตั้งชื่อตัวละครว่าเจนีกันนะครับเจนีนะครับเจนี เจ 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 เอ เอ แล้วก็เอวิ่งเอวิ่งทุย N N แล้วก็ Y ครับโอเคเจนีครับ ลุย accept นั่นแหละ โอเคถึงตาของเจนีกันนะครับที่จะลุย ในโรงเรียนแห่งนี้ อีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิม pattern เดิมๆก็ไปกันเลยเร็วๆอย่างรวดเร็ว ผมรู้สึกว่า เรื่องของ jaian ต้องต้องต้องมีอะไรพิเศษกว่าคนคนอื่นแน่ๆเลยอะ <laughs> ผมเดานะ ไม่รู้สิมันคือว่ามันเป็นตัวละครเดียวที่ผมคือมันแยกไปแล้วกว่าจะเจอกันอีกทีนึงอะมันนานมากเลยอะ เข้าใจปะ <laughs> คือตัวอื่นมันยังมีเจอบ้างนอกจากนอกจากไอ้นั่นอะ jaian อะที่เจอในห้องน้ำทีเดียวก็อยู่ก็ว้าไปเลย แสดงว่า จะอาจจะเจอผีก็ได้นะเพื่อเจอผีจริงๆอะที่มันเป็นเงาเนี่ย <laughs> หรือเปล่า ก็ไม่รู้สินะก็ต้องลองดูกันก่อนนะขอ jany ก่อนนะครับ jany จะลุย jany จะยุ่งเรื่องนี้เองนะจ๊ะ <laughs> อาจจะโอเคเสียงอะไรน่ะ กายาละไนยายกายาละไนย เสียดายเพลงไม่ค่อยได้ใช้อ่ะเสียต้องอ๋อเอาหัวจุดนี้เลยเหรอน่าจะจุดนี้นะคะอีดอก jany เธอปลอดภัยอยู่ใช่หรือไม่ ก็เห็นอยู่ปลอดภัยนี่นะไม่รู้ <laughs> ไม่ ช่างเถอะแล้วคนอื่นๆล่ะ ฉันไม่รู้หรอกนะ มีอะไรบางอย่างกำลังมาปุ๊บ ผ้าม่านปิด pattern เดียวกันเลยโอเค ก็ เกือบเป็นแล้วไหมล่ะ ฉันขอเราอยู่ที่นี่แหละฉันไม่อยากออกจากจะไปไหนแล้วอ่ะ ตกลงตกลง <laughs> ต้องทำเสียงอีดอกเข้าไว้ ถึงแม้มันจะชื่อฮีโร่ก็ตามเอาไปไหนวะ ลอยตรงนี้แล้วทำไมเดินได้ อาจจะ เห็นลำแสงแล้วลำแสงทรงพลังนั้นคืออะไรอ่ะฉันหันรูปปั้นได้ไหมอ่ะฉันหันไม่ได้จ้ะฉันรู้ว่าต้องหันไปทางขวาจ้ะแต่ฉันหันไม่ได้อ่ะ ฉันคิดว่านั่นลงเหมือนเดิมเลยว่ะ เก้าอี้ไหมจ๊ะฉันมีเก้าอี้นะแต่ฉันรู้ว่าฉันผลักไม่ได้ใช่ปะ กูว่าแล้วซ่อนในตู้อะไรสัตว์ สีเป็นตัวฉันเลย ว้าว อ้าวเจอแจนนะ jany แจน jany มาพอดีเลยฉันเจอกุญแจกุญแจห้องวิทยาศาสตร์แล้วเราต้องเข้าไปด้วยกันนะเถอะฮะ เขาทำอะไรด้วยกันอ่ะจ๊ะ เดี๋ยวนะ คือสงสัยจริงๆนะเกมนี้คือทำไม คนสร้างเกมถึงก๊อปปี้กุญแจทุกอัน เหมือนกันเป๊ะเลย เอิ่มหรือว่าคิดว่าคุณเขียนกุญแจจริงๆหรือว่ามันตั้งใจเขียนกุญแจอย่างนี้ <laughs> อาจจะโอเคเราเริ่มปาร์ตี้กันแล้วครับ save ทับไปเลยซะ โอเคห้องมีที่ล้างมือที่ล้างมือ ตู้นั่นคืออะไร ตู้นั่นคืออะไรทำไมมันสวยสวยงามอย่างเงี้ย เอ่อห้องมันกว้างจังเลยอ่ะ โอ้ห้องกว้างฮะอย่าเพิ่งออกไปฉันจะไปทางขวาทำไมอ่ะอย่าเพิ่งออกไปด้วยอ่ะ ซอกห้องเล็กๆไม่มีอะไรน่าสนใจ กำ นี่ซอกห้องเหรอนะจะกด C jaian เดิน Z jaian jany เดิน X ออกหืมคุณคุณนะเกมนี้เดี๋ยวนะ C เดินอ๋อ ต้องต้องทำอะไรวะ นะต้องทำอะไรวะเกมนี้ เดี๋ยวกดคืออะไร ให้สีเดียวกันสีเดียวกันมันอยู่ฟัดฟัดเดียวกันปะ หรือไง เฮ้ยเดี๋ยวกดกดของเกมนี้คืออะไร เดี๋ยวฉันยังไม่รู้เลย อ๋อคือไม่ให้ฝั่งหนึ่งเดินไม่ได้ใช่ไหม เดี๋ยวนะ jaian jaian กดซี โอเคเดินไม่ได้แล้วเป็นไงล่ะโดนล็อกแล้ว <laughs> เข้าใจกดแล้วชนะเลย เก็บไอเทมทางด้านล่าง <laughs> อีกแล้วเหรอ อะไรเนี่ยเกมนี้พกไอเทมกุญแจห้องพักครูวิชาวิทยาศาสตร์ ยาละไหนอย่างไรมาทีเดียวสองตัวเลยเหรอ ตอนนี้ก็ไปคนละทางนะ อืม ยาละไหนกาคนละทางนี้เลยเหรอจ๊ะ ทำไมไม่ตามมาเหรอจ๊ะ พบไอเทมอักษรเอเอาเจอง่ายเฉยง่ายๆเลยเหรอเนี่ย อะไรอ่ะวัดเอา ทำไมวับมันเร็วจังเลยเละฉันจริงๆที่ได้เจอนายอีกอ่ะอยู่ในนี้คนเดียวมันเหงามากเลยอ่ะ jany แล้วคนอื่นไปไหนหมดล่ะ ก็ออกไปกระจายตัวทั่วๆอาคารนี้แหละ <laughs> เสียงสลับกันแล้วดีไหม นี่เลสไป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 นายเป็นเพื่อนๆหน่อยได้ไหมเอ่ยเออแค่ไปส่งนะ อืม เอาเดินเองเหรอจ๊ะ เซฟ ยาราไนกายาราไนยาราไนกาบอกตรงบอกตรงว่าผมไม่เคย ไม่เคยเออ ไม่เคยฟังเพลงนี้นะ เพิ่งฟังเพิ่งฟังตอนที่ มีคน request มาเนี่ยยาราไนกายาราไนกา จะออกไปไหนฉันจะไปห้องน้ำฉันจะเข้าห้องน้ำห้องน้ำชายไหมประตูมันล็อกอ่ะห้องน้ำหญิงก็ได้โอ้ what the ฮัลโหลหัวเหลือง ไนกายาละไนละไนกาอีดอก เจนี่ผีมารีบหนีเร็วอย่าไนกาอย่าละไนอย่าไนกาเอาจบแล้วเหรอ จบแล้วเหมือนเดิมเลย จะตัวสอดเอเดี๋ยวที่ไม่รู้ว่าเจอที่ไหนด้วย ห้องเมื่อกี้ปะ ครบแล้ว ครบแล้ว เจอหลายตัวด้วยโอเคก็ เหมือนเดิมใช่ไหมที่เหลือก็คงเหมือนเดิมปะจะได้ตัดไปตัวjaianเลยเดี๋ยวนี้เลย เหมือนเดิมใช่ปะ นั่นเหมือนเดิมเลย นั่นก็คงต้องตัดเป็นตัวjaianนี่ครูแอนเอ้ยครูแอนมันเกรียน ให้เจอแล้วเดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลย นะ โอเคก็เดี๋ยวจะตัด จะตัดไปที่ เรื่องราวของjaianต่อเลยนะครับโอเค stop ไม่ stop pause เลย เอาละเรามาถึงตัวละครสุดท้ายกันนะครับก็jaianนะครับ เขียนไงวะ เออ J A I A N นะ จานโอเค story ของjaianนะครับ จะเป็นเยี่ยงไรก็เขียนติดตามชมกันเลย เหมือนเดิมนะครับก็ อันนี้เป็นคนขี้กลัวที่หน้าตาเหมือนกับ เออช่างอะ <laughs> ลืมอีกแล้ว มันจะหน้าตาเหมือนใครก็ช่างมัน จะเรียกอีนี่ว่าอีหัวเหลืองนะครับ เอหัวเหลืองนะ ไป แล้วจุดๆนี้ก็ยังเหมือนเดิมมีเงาประหลาดประหลาด ผ่านห้องเก็บของไป นะ โอเคเตรียมตัวพบกับยาลาไนกาไนกายาลายาลาไนกาซ่อนในห้องน้ำเลย พก item การ์ดอ๋อนี่คือการ์ดที่ในห้องน้ำปะ อีดอกในปลอดภัยอยู่ใช่หรือไม่ใช่แล้วคนอื่นไปไหนหมดล่ะ ฉันไม่รู้ว่าฉันพวกพวกเราเจออะไรบางอย่างแล้วแยกย้ายกันแยกย้ายกันหนีหมดเลยหนีกันมามันคืออะไรเหรอ ฉันไม่รู้มันน่ากลัวมากมันมีสีดำทั้งล่างแค่แค่เห็นก็ขนลุกแล้วอ่ะ จริงสิอีดอกฉันเจอนี่ระหว่างทางด้วย งั้นฉันออกไปสำรวจอะไรหน่อยนะ ระวังด้วยแหละมันน่ากลัวมากเลย ทะลุก็ทะลุประตูมาได้ไงอ่ะ อีดอกอีเธอเป็นผีใช่หรือไม่อ่ะ ฉันก็ทำไงดิอ๋อทะลุประตูได้ด้วย วาร์ปได้โอเค จำได้คราวที่แล้วมันมันอ๋อใช่คือมันปิดประตู ไม่สิคือมันโอ้ช่างเหรอ อาจจะอาจจะช่างมันนะอะไรครับ เหลือในตู้ดีกว่าสั่นอยู่ในตู้ครับชิเวอร์สั่นสั่นอะไรวะฮัลโหล พก item กุญแจห้องวิทยาศาสตร์อ๋อที่หมอเจอข้างบนใช่ปะ ง่ายจุงเบย ออกเลยได้ไหม เนเนมแจนประตูประตูมันล็อกอะ มีโค้ดด้วยอ่ะ ขึ้นโค้ดด้วยประตูมันล็อกอ่ะ คือเกือบแล้วเกือบได้แล้ว โอเค ห้องนี้ก็คงเหมือนเดิมนะ อันนี้คือประตูมันล็อกหมดเลย โอเคกลับไปขึ้นไปชั้นสองเพื่อที่จะไปเจอกับ jany นะครับ jany โอเค jany จานป่ะไปห้องวิทยาศาสตร์ด้วยกันเถอะอืม โอเค ก็คงต้องออกเลยดีกว่าออกอย่าเพิ่งออกไป ขี้กลัวไม่ใช่เหรอเข้ามาทำไมจ๊ะ โอเค ใครรหัสเหมือนเดิมไหม เหมือนเดิมปะวะ ซอกห้องเล็กๆไม่มีอะไรน่าสนใจซอกห้องเล็กๆเหมือนเดิมนี่นะ โอเค มา เอา อ๋อเราต้องเดินต่อเหรอ เออใช่ เออจาน เออ jany เออจานโอเค โอเคเดินไม่ได้แล้วโอเคได้ <laughs> อีกแล้วเหรอ อะไรเนี่ยได้กุญแจห้องพักครูวิชาวิทยาศาสตร์ไนกายาลานานาไนกา ไนกาไปทางไปคนละทางกันดีกว่า ยาลาไนกายาลานานาไนกายาลาเริ่มมันกับเพลงนี้ละอ้าว ใช้กุญแจห้องพักครูวิชาวิชาวิทยาศาสตร์ ฮัลโหลอืม ห้องนี้มีอะไรเหรอ ใช่แล้วมีอะไรอะไม่เห็นมีอะไรนะห้องนี้ดูว่างๆโล่งๆไงไม่รู้ อืม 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 ใช้ทำไมอะเนี่ย ไม่เห็นพก item มาสอนโอไหนวะออนออนมันโต เพิ่งเห็นนะโอเคได้โอแล้ว แค่นี้เหรอ มืดเอา จบแล้ว จบแล้ว ไวจุงนึกว่าจะเจออะไรพิเศษพิเศษ นะ จบแล้ว Shadow Ghost จบในสาม part นะจากพัฒนาขึ้นจากเกมอื่นสอง part เกมนี้สาม part แล้วเย้ เลิศค่ะเลิศ เข้าไปเฮ้อะเดี๋ยวจบเกม นั่น เย้ครูแอน เธอ นั่นอ๋อแล้วพี่มาสี่เอง ยาราไนกายาลายาไนกายาลายาลาไนกายาลายาลาไนกา เราเป็นแค่นี้แหละ นะก็เพลงยังใช้ไม่คุ้มเลยอ่ะเดี๋ยวก็เก็บไว้ใช้ในเกม เอ่อเอานี่ดีกว่านะ นะ เพื่อความหลอน ซึ่ง จะมีอะไรพิเศษปะเราจะเล่นครบสี่ตัวละครเนี่ย หรือว่าจะไม่มี รอดูซิเผื่อจะมีอะไรนะครับก็เกมนี้ก็ ก็ใช้ได้อยู่นะ คือมันก็เออไงเดีย พอรู้ความจริงมันไม่หลอนเลย ไม่หลอนเลย คือคือไม่รู้ความจริงมันก็ไม่ไม่ค่อยหลอนเลยตัวละครผี Shadow Ghost ก็น่ารักดี size mini เท่าคนเออมันก็ต้องเป็นคนเนี่ยจริงปะแต่มันมันตายได้ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคือเดินไปชนทำไมตายได้ คือรุ่นพี่โหดฆ่าบุกศพคนที่เข้าแอบเข้าโรงเรียนหรือไง ทำไม Special Thanks and me เหมือนเดิม ก็ ขอบคุณที่เล่นนะครับ แล้วโรงเรียนก็สูงเหมือนเดิมเลย กี่สิบชั้นเนี่ย ดูความสูงของโรงเรียนสิครับนั่นดูดิโคตรสูงเลยอะ สิบสิบกว่าชั้นอะ ยังไม่รู้ใช่ไหมตัวนี้คืออะไรอะ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ถึงการมีอยู่ของมัน ไหนจะมีอะไรพิเศษปะเอ็นจบ จบมาสี่รอบแล้วครับ นะ สุดท้ายชื่อตัวละครอันนี้เหมือนเดิมแสดงว่า Shadow Ghost ก็จบแค่นี้นะครับ ไม่มีอะไรต่อแล้วโอเคก็ ก็ขอ say goodbye ณจุดๆนี้เลยนะครับณจุดๆนี้นะคะแล้วสิทธิประโยชน์มากมายก็คือการ shutdown เพื่อ say goodbye ครับสวัสดีก็สวัสดีก็ผมไปละบ๊ายบาย shutdown